ทำแพนเค้กข้าวโอ๊ตกินกัน เป็นเมนูที่ทำง่ายอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยและวัตถุดิบที่ใช้ก็มีไม่กี่อย่างเอง ก็จะใช้กล้วยหอมหนึ่งลูกมาบี้ให้ละเอียดแบบนี้เลย เองก็รู้สึกว่าลูกเดียวน่าจะไม่พอก็เลยใส่เพิ่มไปอีกครึ่งหนึ่งแล้วเราก็จะใส่ไข่2ฟอง เสร็จแล้วก็ตามด้วยข้าวโอ๊ตแบบละเอียดเราก็กะกะเอาประมาณ 5-6 ช้อน แล้วก็ใส่นมตามลงไป เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันเลย ถ้าใครอยากได้แบบละเอียดกว่านี้ก็เอาไปใส่ในเครื่องปั่นให้มันปั่นรวมกันไปเลยทีเดียวแล้วเราก็มาตั้งกระทะใส่เนยซะหน่อย เชื่อไหมว่าตอนทำแรกๆอ่ะคือกะไม่ถูกว่ามันจะต้องแผ่นใหญ่ขนาดไหน ควรจะตักใส่ลงไปในกระทะประมาณกี่ช้อนดีมันถึงจะพอดี ที่เราทำอ่ะคือตักใส่กระทะลงไป2ช้อนเรารู้สึกว่ามันได้ชิ้นที่แบบกำลังพอดี พอสุกแล้วด้านนึงเราก็จะกลับด้านเราก็คือแอบคุยกับคนที่บ้านเพลินก็เลยลืมกลับด้านมันก็เลยแอบไหม้อยู่นิดนึง ส่วนผสมที่เราทำไว้เมื่อกี้จะทำออกมาได้ประมาณ9ชิ้น เราเองก็จะเอามากินประมาณ6ชิ้น ส่วนอีก3ชิ้นก็คือเก็บไว้ก่อนเนี่ยแค่เนี้ยก็เสร็จแล้วคือง่ายมาก เราก็จะเอากล้วยที่เหลือมาหั่นแล้วเอาไว้กินด้วยกัน ในตู้ก็มีสตรอเบอรี่อยู่พอดีก็เลยไปเอามาหั่นกินด้วย แล้วเราก็จะตกแต่งให้มันน่ากินสักนิดสักหน่อย ซึ่งพอเห็นแบบนี้แล้วคือเอ้ยมันน่ากินจริงเห็นก็รู้สึกถึงความ healthy เรานิดนึง เราก็ตบท้ายด้วยการราดน้ำผึ้งลงไปนิดนึง จะได้มีหลาย ๆ รสชาติในคำเดียว เอาจริงถามว่ากินคนเดียวกินหมดไหมเราว่าก็กินหมดนะ แต่ว่าหลานเรามันอยากกินด้วยเราก็อ่ะมานั่งกินด้วยกันซะเลย เป็นเมนูที่เราทำกินบ่อยมาก เพราะมันทำง่ายแล้วก็อุปกรณ์น้อยด้วย อย่าลืมไปลองทำกินกันดูนะ